อนิจจัง บ่เที่ยงมั่น สัจจัง กาย กลับเกิดพินพังเหียงความ หลวงปู่ครูบาเจ้าบุญมาตโม นุโท ตนบุญกว้าง ยัง บ่อยู่คืนค้างเนา นาน เจิญเทวดา เทพา โปรดได้ส่องหู เล็งหัน นำดวงวิญญาณ หลวงปู่ครูบา บุญมา เจ้า ไต่ เต้า สู่ สวรรค์ วิมาน บน เป็นเทวบุตรตน เอกอ้าง เสพสร้างเสวยผล หมดห่วงกังวล หลวงปู่ครูบา เจ้า สานุศิษย์ศรัทธาหนุ่มเฒ่า จักเตื่อมตาม จอม ทุกโศกไม่ ได้มาลายทายทอง เสวยสุขถาวร เมืองอมร เมฆฟ้า สาธุจนา ตูข้า ขอ ขมา แม่นได้ประมา ตัดด้วยกายและวาจา มโน มนา ผิดทวนแบบเบา ขอดวงวิญญาณหลวงปู่ ครูบา บุญมาตัน เจ้า โอดโตดโปรดคุณนา ขอนิมนต์เคลื่อนคาย ย้ายขึ้นสู่ผาสาท งามตา ตีลูกศิษย์และศรัทธา ปากันแต่งสร้าง ตาม เป็นยานเล่มกว้างสู่เนรปาน แม่นปารมี ไปกันกา ได้ไหว หน้ามาเกิดในโลกสงสาร ขอนิมนต์ดวงวิญญาณ มาเกิดอยู่แล ปะเป้า แห่งห้อง มาเป็น เจ้าพี่ นายน้องส่องเส ปารมีธรรม ขอครูบาต้านเจ้าได้โปรดจดจ๋ำ มวลหมู่ศรัทธาจะปฏิบัติตามกรรม ครูบา เจ้า สานุศิษย์ในลาวจักอยู่กำ ศาสนา บอดหา ลายเจดีย์วิหารสา มวลหมู่ศรัทธา จะช่วยกัน เติมตุง วัดสิริชัยนิมิตควงโคม เป็นอาราม ฝูงหมู่ศรัทธา บ่พักมาแก้วเจ้าหนอตั้ง สา จะช่วยกัน ปฏิบัติอารามบ่มองมนเศร้า จะช่วยกันดูแล องค์เณรเถรเจ้า เหมือนครูบายังอยู่เนินนาน ขอหลวงปู่ครูบาเจ้าอย่าได้ห่วงหา จุงปอง วางใจ ดังอัน ศรัทธา วัดสิริชัยนิมิตนั้นจักสมานสามัคคี ขอ ตั้งครูบาเจ้า จุงโมทนาผลบุญใส สี คืออยู่ สุขสบายดี ป๊นเวจีเอาไหม หลวงปู่ครูบาเจ้าได้นั่งแต่ใกล้ อริยเมตไตร องค์ คำ คือได้เสวยสุขยิ่ง ตามปารมีธรรม ที่หลวงปู่ครูบา ได้สร้าง คือได้เปล่าวาง จากกรรมภัย เวร คือได้อยู่สุขหนอสา เถียร ตามบุญที่ได้ปั๊มเป็นปี มาหลายสิบปี ดังอัน คือได้เสวยสุขนา คือพระนิพพานเถิด วันตา มิ
ภันเตสัพพังอาปาลาทังคามาทาเมภันเตมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากาตังปุญญังไมหังกาทัพพังสาธุสาธุอนุโมทามิวันทามิภันเตสัพพังอาปาลาทังคัมมาทาเมภันเตมยากตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาปังสามินากตังปุญญังไมหังกาทัพปังสาธุสาธุอนุโมทามิวันทามิภันเต
นิมนต์เอาขันดอกไม้ ไปเกณฑ์สรีระ